ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນທ່ຽງໆທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່າອາກາດກໍຍັງໜາວຢູ່ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມັນລົມໜາວ.
ມີດກະ
ມື້ນີ້ຊຸມເຮົາຊິໄປກິນສົ້ມມະຂາມທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ນີ້ສາວສຸກຊິຕຳສົ້ມນະທຸກຄົນ ປາແດກໂນ ມີແຕ່ມາເຄີໄດ້ ເອົາມາຄູ ບ້ານເຂົາພຸ້ນເດ້ ບ້ານພະເຊວ.
ອໍ ບ້ານນາສະເລາະ.
ສົ້ມ ນີ້ຄືຕຳແຈ່ວສົ້ມມະຂາມ.
ເມືອງວັງ. ຕຳປາແດກໄປກິນສົ້ມມະຂາມທຸກຄົນ.
ໄປກິນຢູ່ແຖວ ໄປກິນຢູ່ກົກມັນພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າແຖວນີ້ມັນມີເປັນ
ສີ່ແລ້ວໄດ໋.
ກະປຸກກໍມີແຕ່ກະປຸກເອົາ ປາແດກນະເຕີຍ ເຫຼືອແຕ່ປາແດກຕອນນ້ອຍໆ ນັ້ນນະ ຕອນປາແດກ ເຂົ້າໄມ້ມີຢູ່
ທີ່ຂອງແທ້
ບໍ່ມີດອກ ມີແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນທຸກຄົນເລີຍ. ກວາດກະ
ອາກາດໜາວມີໄປແຕ່ຢ່າໄດ້ເຮີນຢູ່ແຄມທາງ.
ໜາວຊື່ໆ ໜາວລົມມາ ມາເລີຍ ແລ້ວກໍຂີ້ຝຸ່ນມານຳ.
ເຄັມບໍ່ປາແດກນີ້ນະ?
ເຄັມເຕີບ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຫຼາຍກໍໄດ້ ເຄັມເຕີບ. ມື້ວານນີ້ສອງຄລິບທີ່ເຮົາລົງໄປນະ ເຟີກະຖາມຫາສາວຕຸ້ຍນຸ້ຍນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາໄປຫາກັບຫຼານເมื่ອວານນີ້ ໄປລົງໜອງກັບຫຼານເມື່ອວານນີ້ ມື້ນັ້ນກໍໄປຫາຫອຍກັບຫຼານ ກໍເລີຍ
ໄປນຳເພິ່ນຫຼາຍມື້ແລ້ວທຸກຄົນເລີຍ.
ເພິ່ນມີວ່າງ
ຂາຍເຄື່ອງເພິ່ນກະ
ວັນເສົາອາທິດໄດ້ວ່າງເນາະ ເຂົ້າວັນເສົາອາທິດ ແຕ່ລະກົນມັນເດ້.
ກົນມັນນີ້ກະຫາດຽວມີເຫັນທຸກຄົນນະ <laughs> ຢູ່ແຕ່ໂຊນເພີໂຊນມັນພຸ້ນແລ້ວ.
ມັນມີເປັນລາຄາ ເພິ່ນກະຍັງມີໄດ້ກົນ ປະມານເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ພຸ້ນແຫຼະ.
ມັນມີດັງບໍ່ຕາຕົວນີ້
ຈັກ
ແມ່ນມັນດັງນີ້ນະ. ຮຽບຮ້ອຍ.
ອ້າວ ນີ້ຂີ້ຝຸ່ນນີ້ນະ ກວາດກໍຄືເກົ່າເດ້ ກວາດໄມ້ກວາດຄືເກົ່າ.
ເຮົາເຊີເກີແປ້ງນົວ ແລ້ວກະກະທຽມທຸກຄົນເອີຍ ແລ້ວກະຕຳເຮົາດຽວ ແຕ່ຜູ້ອື່ນຈະມີຮູ້ນະ.
ຊຸດຂ້ອຍຊຸດມັນເນາະ.
ຂ້ອຍເຄີຍຕຳແບບນີ້ <laughs> ກໍເລີຍຕຳແບບນີ້.
ໂອ້ ໄປໄດ້ຜັກບົວຜັກຫອມຊະແລ້ວຕົວເນາະ.
ເອີເນາະ ເຈົ້າຜັກບົວຜັກຫອມ.
ໄປຫາບໍ່ປະ ໂອ້ຍ ຢາກກິນເມ້ງມາເທົ່າແຫ່ນະ ເອົາໂຮຊິເຄີມາໜ້ອຍ ມີມາເທົ່າແຫ່ ມາເດີ ກະມີເຍີ.
มีน้ำบ่อยนะ
นี่เหรอ ปลาแดะนะ ยังคือปลาแดะอยู่เมืองตุ้ย คือมันยังคือปลาแดะส้ม ตุง ไปแต่ตุงคักกะลีนะ เว้ย โยเย ทุกคน
ไปนาเช้านี้ความหนาวเย็นเด้ ไม่ไง
ไปเฮ็ดพุ้นนะ
ไปเกือหมู
โคกพุ้นนะ
เออ
เฮาสิตำตอนมันก่อน จึงเสิร์ฟน้ำมันตำหลังเนาะทุกคน ของเฮาก็มีแต่ว่า มันเยอะแบบเยอะตอนนั้นนะ
เป็ดกะดีไข่เฮ้อ
อุ้ย ปลาอะไรวะ ปลาทู เห็นบ่ <laughs> มีแม่น เพื่อเอาปลาทูไปแปร เงี้ยยังคือปลาทู
ถ้ามีฟักก็เนาะ อย่าฟ้าวซื้อน้ำมันนั่น อย่ามันกระเด็น
ไปซื้อแกงหน่อไม้
ได้ ตำตำ
เฮ้ย สลบละ
ตำแล้วละทุกคนเลย วันนี้กะเอาไปกินอยู่กก
โอ้ย แซ่บนะ
พี่เลือแซ่บ อุ้ย หลายอีหลี ตอนตำคือวันนี้น้อยนึงผัดหลาย
หลายบ่
ไปบัดนี้ ไปกิน <laughs> อยู่กกยังอยู่สิละเนาะ
มาทุกคน ไปกินอยู่กกมาพุ้นแหละ มะขามกัน ไปกะไม่ไกลไปเลยนะ ขับรถจักรไปแป๊บเดียวก็ฮอด จะมีมะขามจักเลยเนาะ เขาเดียวไม้ตาจะกกนั่นนะ บ้านก็ค่อยเอานะ มุ่งข้างหน้าตัวนั้นนั่น ซิวๆ ขึ้นนะ หาจะขึ้นทางเลิก
ขึ้นบ่
ขึ้นเลย
แม่นอ่ะได้
มีตรง
ข่าวสูง
สูงอะไรเด้อผู้ ลมแห้งคัก
ลบพอกมาดิ ลบแพ้ลบว้าลบบ่ได้ครบ เออ นั่นละ
โอ้ยหนาวเลยนะอ้อมานี่นะแห้งกระเต็กหนาวลมนะ โอ้ยไม่เหมาะกับการใช้ลอกเลย ลอกมัน
แล้วทำไมเธอไม่นุ่งโซ่ขายาวฮะเธอลองนุ่งโซ่ขาสั้น
ลูกมันสิยิ้มเปิ้ลๆจะอยู่เปิ้ลเอิญจะอยู่
มื้อนั้นเอิญเจอ
เปิ้ลสิเร็ว
สนุกอะไรนะสุกคนเอิญ นุ
ว้าว จะจู้ซื้อแม่มันไม่ได้แล้วจะซื้อเดี๋ยวเลย
แต่แซ่บดีทุกคนมะขามอันนี้นะ มันคือมะขามหวานนี่แต่ไม่รู้ว่าหวานหรือส้ม แล้วก็ไม่เคยกินมะขามปุ๊บนี่
ถามกะ ถามกูเคยมารักเก่าเขา
เชี่ยวชาญจ้ะนะ
เขาฮุกเขานั้นได้เป็นไง เชื่อว่า
คือโซได้
โอ้ยลง นี่ทุกคนได้ละ สามารถไม่มีได้ โอ้ลมแห้งดีนะ แต่ก็น้องกกกระเดาน้องกกกระเดาก็มาเกาะเนาะ อยู่แค่นี้นะก็มาเกาะนะ มองมันอยู่เลย ทุกคน ไม่จะอยู่สูงนะ แล้วก็มีรักกันนิดเลยเนี่ย โอ้ย เราคงโค้งหมด มากินตรงนี้ทุกคนอ้อยบ้อนนั้นนะมันมีบ้อนหนังมันหกมันมีแต่น้ำเด้ ถ้าผมแล้วก็แห้งหนาวเนาะ เย็นช่วย
ไปเอาหญ้าที่ก้นมาแต่ที่เลย
กินอยู่ก็เลยนะตุ้ย หนาวบ่เอาเด็ดบ่
นั่นแล้ว
โอ้ย ให้เราไปมีซีฟู้ดวันนี้
คันนี้ก็ก้ม
เออ กุ้มดูแล ได้หลายเติบทุกคนเลย มะขามดู เอาถุงยางปูเจอเขามะขาม
เออ อย่าไป
เสื้อถุง
บนรถ
อ้าว
โอ้ หนาวเด้ จุยๆ
ซิมมาก่อน ขาก็มีแต่ม่อนอันนั้นขูดทั้งหมดแล้ว ซิมมะขามเนี่ย
ซิมน้ำแจ๊บ หนาวเด้
หนาวเลย มากินนำกันนะทุกคนเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บ
ลองมันกับหูกระตุ้นคักแน่ กินเยอะนะ
อยู่แคมบ้านทุกคนเอ้ย กินนะ ค่อยเห็นบ้าน
ยังไม่ได้มีฟิวมะม่วง มะม่วงยังไม่ได้เป็น
คนละสีสโกโมง ที่พวกเราพกมากินด้วย มาทุกคน
เอาคุณผู้ชมมะขามก็เอาจะเปิดได้ อันนี้เขานั่งกินนี่
หน่วยมันเริ่มแข็ง เริ่มดำแล้ว
มาทุกคน กินส้มมะขาม แซ่บ แซ่บทุกคนเออ มาเลิกกินส้มน้ำเดียว ยามหนาวอีก เอาทงแห้งหนาวทุกคนเอ้ย
เออ พนักผมอีก ถ้ากินจะคุยแบบ คุยคักนะ แล้วมันกินยำไง ชอบกินแต่ในมันรส สีออกมาเลย
เออ มัน ส้ม
ส้มน้อยมันดำแล้วเนาะ มันก็แข็งเลย
ฮอดฤดูหนาวเท่านั้นล่ะ ผิวเฮาก็จะเปลี่ยนในทันที
กินส้มน่ะ ทำไม่ได้ ไม่ได้กินตอนปลาแดกนะ แซ่บ แซ่บ ไม่กินมาหลายมื้อ ไม่มีผู้กิน กินผู้เดียวก็มีแซ่บไปเลย เมื่อคืนนี้ว่าจะกินตอนกลางคืนเนี่ย ลืมไปว่าย่าน เว้ย หนาวไหม
เย็น ขับรถแฮงเย็น
กินตอนมันแห้งเค็มเหรอ มามันอยู่แก่ มามันแก่ ตั้งกินทั้งเส้นพี่น้อง <laughs> หนาว แห้งกินแห้งเค็ม แต่ว่าแซ่บอยู่ แต่ว่าปลาแดก ปลาแดกเค็มเนาะ เขาคือไปเชื่อคือ
บ่เคยลงโตดอก เฮาเฮ็ดอีกแล้ว
เค็มแบบแซ่บๆ แซ่บแบบเค็ม
มีเบอร์พักเลยเนาะ
บัดนี้เจ๊ คืออันนั้นนะ
เอ้า พี่เลิก
โอ้ย หนาวเด้ เอาแดดซะ โอ้ย ป้าดผีเลาะคนบ่ลุก
มันก็คืออยู่เพื่อนเลยเนาะ
มีเพื่อนพ่ออยู่ในนุ่งขาสั้นขาสั้น ออกมานี่เดี๋ยวข้าวนี่ นี่ก็ต้องเข้าไปข้าวดิ ดูว่ามื้อนี้ก็ไปประตู
ไปเถอะ
มาไหมนะ
ไป ชอบมาก อ้าว ไว้
เส้นทางกันไปจอดแล้ว ทุกคน เป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ <laughs> นะ เดี๋ยวเฮากินหญ้า เฮาก็สิเมือ เฮาก็สิไปหาหน่อไม้ต่อนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบที่ส่ำนี้นะทุกคน เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เด้อ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละเด้อ บ๊ายบาย
สะลึกหนาว